สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ใจนำเสนอ Omlette ยัดไส้ชีสนะคะ เรามาเตรียมกันเลยดีฝ่าค่ะ นี่ไข่ของเราไข่สดๆของเราเลยนะคะ พี่ใจจะเตรียมไข่ไว้4ฟองแล้วก็ผักสลัดทั้งหลายเหล่านี้นะคะ เตรียมตั้งกระทะที่ไฟร้อนที่เลเวลประมาณ7นะคะ ถ้าเป็น เตาแก๊สก็ร้อนปานกลางค่ะ วันนี้พี่ใจใช้เตาแก๊ส ที่ซื้อมาใหม่เป็นเตาแก๊สปิกนิกค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หอมใหญ่มะเขือเทศ แครอทผัดให้หอมค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ เราผัดสักครู่นะคะ พริกไทยดำเกลือเราก็ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะเราใส่ไปในไข่แล้ว ส่วนไข่เนี่ยเราตีเราก็ปรุงให้เรียบร้อยนะคะ มี พริกไทยแล้วก็มีเกลือค่ะ ที่ปรุงอะค่ะ แล้วก็นม1ช้อนค่ะ ก็จะกวนๆแบบนี้เลยนะคะ กวนให้เนื้อไข่เนี่ยเข้ากันเลยนะคะ กวนๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ พอไข่มันเริ่มหนืดนะคะ เราก็แบ่งไข่เป็น2 อันนี้ทำ2ที่ใช้ไข่4ฟองค่ะ แบ่งไข่เป็น2ที่ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า Omlette ของพี่ชัยมันจะปั้นยังไงกันเนี่ย ไข่มันดูเละเละอย่างเงี้ย เราก็ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ ที่สำคัญคือเราอย่าปล่อยให้ไข่มันแข็งจนเกินไปนะคะ เอาแบบหนืดๆหน่อยๆ นุ่มๆนะคะ เราจะปั้น เป็น Omlette รูปลักบี้ มันจะปั้นได้สวยค่ะ ค่อยๆค่ะ ใจเย็นๆ ไฟกลางๆพอนะคะ เราก็ตะล่อมหัวตะล่อมท้ายให้ดีนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเขย่ากระทะเล็กน้อยนะคะ กวัดกระทะนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตะล่อมไข่ สำคัญเราอย่าให้ไข่มันแข็งจนเกินไป ค่ะ เคล็ดลับคือให้ไข่ซอฟๆ กำลังดีมันจะปั้นง่ายมากค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้ทำนานๆก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เมื่อตอนที่พี่ใจเป็นเชฟหัดใหม่ๆนี่ ไข่พี่นี่เละไปหลายลูกเลยค่ะ บางทีขวัดๆอย่างเงี้ยมันหล่นไปข้างล่างเลย ต้องทำใหม่ <laughs> ค่ะ ฝึกกันนะคะ ฝ่าจะทำได้ ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ ปั้นเบี้ยวมั่ง ปั้นเละมั่งอะไรของพี่ไปตามเรื่อง ตอนนี้ก็คือแบบพอรู้หลักแล้วอะค่ะ ไข่เนี่ยให้หนืดๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องแข็งนะคะ แข็งจะปั้นไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ชีสลงไป ไม่ใส่ชีสก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบทานชีส แต่วันนี้ พอดีลูกสาวอยากทานชีสก็เลย ใส่ชีสให้ ลูกสาวมันรอกินอยู่ <laughs> เราทำอาหารเช้าง่ายๆแบบนี้ทุกเช้าเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าลูกนี้มันเละไหม มาแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็จะปั้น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 แบบนี้ค่ะ เขย่าเขย่ากระทะเบาๆนะคะ อย่าเขย่าแรง เขย่าแรงมันตกไปข้างล่างเลยนะคะ พี่เคยทำตกมาแล้ว โอ้โห ขำกิ้งเลยค่ะ รีบก็รีบนะคะ ไข่ก็มาหลุดออกจากกระทะแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จัดจานนะคะ กินกับสลัดและขนมปังปิ้งนะคะ เป็นอาหารเช้าที่อิ่มดีและมีประโยชน์นะคะ อิ่มถึงเที่ยงอิ่มสบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีสารอาหารครบนะคะ โปรตีนนะคะ วิตามินจากผักนะคะ พี่ก็จะใส่น้ำมันมะกอกแทนเดรสซิ่งนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือป่นเกลือชมพูค่ะ ไหนเกลือชมพูอ่ะมาแล้วเกลือชมพูใส่ลงไปค่ะ ก็พี่ใจก็ชอบบีบมะนาวลงไปอีก ตอนที่เรา กินกับผักสลัดอะค่ะ ใครชอบก็ใส่นะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ หรือจะเอา มายองเนสอะไรที่ตัวเองชอบก็ได้ ที่พี่ใจกินแบบนี้เพราะมันคลีนค่ะ ทานแล้วไม่อ้วน
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปของพี่ใจนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วพี่ใจจะนำเสนอคลิปดีๆอีกต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ